สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนคุณแต้ว เมื่อกี้ได้ไปเที่ยวในเมืองไปบ้านสวนหัสดินมาเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนของเรา มองไปข้างหลังนะเห็นไหมคะ ก็จะเป็น ไม้ป่า หมุนมาทางนี้ก็จะเป็นกล้วยเห็นไหมคะ ต้นกล้วยของเรา เดี๋ยวเราจะเดินไปชมว่าเราไม่ได้มาสวน3 วันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย ไปกันเลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นชมพูพันทิพย์เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาแซม ขาเหลืองไว้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาจัดการสวนกล้วยของเรา ก็ตัดหญ้าออกแล้วก็เน้นความสะอาดเนาะ ก็ทำความสะอาดนี่คือ กล้วยของเราก็ ส่วนใหญ่ก็จะขายในชุมชนนี่แหละค่ะ เราก็ได้ใช้ แล้วขายแบบกันเองราคาแบบเบาๆนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็มีหลายเครือทีเดียวเห็นไหมคะ เนี่ยคือสวนกล้วยเราค่ะ สวนของเราก็จะติดกับถนนลาดยางไปมาสะดวกมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะลงขาเหลืองไว้เยอะพอสมควร เพราะว่า ขาเหลืองจะมีพ่อค้าจากตลาดมาซื้อนะคะ เห็นเขียวๆเหลืองๆสีทองๆนั้นเราก็ลงเมเปิลไว้ด้วยนะคะ ไว้ตกแต่งสวน ให้สวยงาม มองไปข้างในนู่นเห็นไหมคะ ก็จะมีไม้ป่าซึ่งเราปลูกเองกับมือเลย หญิงแต้วปลูกเองกับมือก็จะมีไม้สักนะคะ มียางนา มีมะฮอกกานีก็สลับไปเห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็จะ พ้นจากฤดูฝนเราก็มาทำความสะอาดสวนให้สะอาด ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเราสามารถขับรถเข้าไปถึงนู่นกระท่อมมองเห็นไกลๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนฝรั่งเมื่อกี้เป็นสวนกล้วยน้ำว้ามาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสวนฝรั่งเราลงไว้ประมาณ 65 ต้นด้วยกันตอนนี้ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย เมื่อเดือนที่แล้ว1ครั้ง แล้วก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอีก1ครั้ง แล้วเราจัดการใบตัดแต่งกิ่งเห็นไหมคะตอนนี้แบบเขียวสวยเลยเป็นความภาคภูมิใจของเรา ช่วงนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ห่มฟางให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นความสุขของเราค่ะ ที่นี่สวนคุณแต้วนะคะ แต่เราก็ยังมีหลายอย่างสวนของเรามีหลายอย่างที่จะต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่ง ฝรั่งก็จะแยกออกเป็นสองชนิดคือ2แถวซ้ายมือฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวโทษทีฝั่งนี้จะเป็น อันนี้เป็น กิมจูไร้เมล็ดนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกิมจูไร้เมล็ด ส่วนใบหนาๆใหญ่ๆฝั่งนู้นจะเป็น หงเป่าซือเราห่อไว้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หงเป่าซือ หงเป่าซือ ไส้แดง ไส้สีชมพู อร่อยนะคะ เจ้าของสวนชอบกินก็เลยลง เห็นไหมคะ นู่นสองแถว เดี๋ยวเรารอมาดูอีกทีหนึ่งว่า กี่เดือนแล้วเนี่ย 5 พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา 5-6 เดือนแล้วนะคะ ก็น่าจะ น่าใกล้จะได้บางต้นก็จะติดลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เห็นต้นมะม่วงนี้เป็นมะม่วงพันธุ์เบานะคะ ซื้อมา4ต้นลงไว้ลูกสาวชอบกิน เราก็ลงเป็นมะม่วงพันธุ์เบาไว้ ก็จะมีแซมด้วยน้อยหนาด้วยนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่ มองเห็นโรงเรือนจะได้ซ่อมใหม่ เพราะว่ารอบที่แล้ว ทำจั่วไม่ได้รอบนี้จะแก้ตัวใหม่นะคะ เห็นไหมคะสวนเราก็ เยอะพอสมควรนะคะ ใช้เงินนะคะ ใช้เงินค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต่อจากเมื่อกี้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับสระน้ำ สระน้ำก็จะมีแคเราปลูกแคเตี้ยไว้ คุณตาชอบกินผักแค สระน้ำสระน้ำสระน้ำ มุดไปตรงนี้ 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 ก็จะเห็นข่ากับตะไคร้ตะไคร้นี่เป็นตะไคร้หยวกนะคะ ขายกิโลละ15 บาทค่ะ ชะอมก็เหมือนกันนะคะ ชะอมเราก็เก็บขาย ได้เหมือนกัน ตอนนี้สวนเราเริ่มสวยแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนมาที่สวนเรานะคะ อุ้ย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  ใส่แกลบเพื่อที่จะห่มกับ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ เห็นไหมคะ เฮ้ยแบบดีมากเลย เป็นสวนที่แบบ เราออกแบบแล้วก็ลงมือช่วยพ่อแล้วก็มีคนสวนช่วยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ตอนนี้ก็จะชอบอยู่ที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ กระท่อมเราจะได้ปรับทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ มีแก้วมังกรไว้ แต่ก็เดี๋ยวต้องได้ดูแลนะคะ เป็นคนชอบกินแก้วมังกรก็เลยปลูกไว้ประมาณสี่กอด้วยกันนะคะ ที่ประทับใจคือไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะมะพร้าวของเราออกดอกแล้วนะคะ อันนี้3 ปีครึ่งนะคะ ก็ชื่นใจอ่ะ หลังจากที่แบบเจอด้วงกินเยอะมากเลย ก็ยังมีต้นที่รอดนะคะ จะทนุถนอมเป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศสวนเราชอบมากเลย เห็นไหมคะแบบ หิวใจมาเมื่อกี้ไปถ่ายรูปสวนเขามา ตอนนี้เราก็มาอยู่สวนเราสวนเราก็เป็นสวนแบบเล็ก ๆ เป็นสวนไร่นาสวนผสมผสานนะคะ ชอบกินอะไรก็ปลูกแบบนั้นนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาจะเป็น6ไร่นะคะ ส่วนสวนเนี่ยจะเป็น3ไร่ด้วยกัน ท่านใด FC ท่านใดผ่านมาสวนเราก็แวะมาชมสวนเราได้นะคะ สวนคุณแต้วพิกัดบ้านสวายตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้พาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ